สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านเช่นเคยนะคะสำหรับการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราจ่ายส่วนต่างประกันรายได้ยางพารางวดที่หกนั่นเองนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดที่ใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา ตามมติครม.เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เห็นชอบให้มีการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนกว่าราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ สิบแปด ล้านกว่าไร่ ซึ่งกำหนดระยะเวลาประกันรายได้ หก เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม ถึงเดือนมีนาคม หกสี่ รอบแรกนะคะ ได้มีการเข้าจ่ายส่วนต่างประกันราคายางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับความคืบหน้าก็เป็นไปตามลำดับนั่นเองค่ะส่วนด้านนายสุนทรรักรงค์คณะกรรมการการยางแห่งประเทศไทย และคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิง ในประกันรายได้ตามชนิดยาง และก็อัตราชดเชยรายได้ระยะที่สอง ก็ได้เปิดเผยว่าทางคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงงวดที่หก ซึ่งเป็นงวดสุดท้ายชดเชยส่วนต่างประกันราคายาง ประจำเดือนมีนาคม ก็คาดการณ์ว่าจะมีการเคาะราคายางสามชนิดในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสำหรับประกันรายได้ หรือว่าการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพารางวดที่หกนะคะ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีการ เคาะราคานะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาแจ้งกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ